ตอนสวดเนี่ยสวดที่อื่นได้แต่ตอนจะกรานกฐิน ต้องกลับไปกรานในที่ที่ตนเองจำพรรษา
ตรงนี้สำคัญอาจารย์ในเขตภาคใต้โยมบางที
นะ ครับ
อาตมาเคยอยู่หาดใหญ่นะญาติโยมที่มีจิตศรัทธานะจะนิมนต์พระ มาจากวัดต่างๆเพื่อมารับผ้ากฐินอยู่ที่จุดเดียว พอรับเสร็จสวดมอบเสร็จท่านก็กลับไปยังอาวาสของตนของตนถ้าหากว่าเราไม่ได้ถวายผ้ากฐินที่วัด โดยมากเนี่ย ญาติโยมก็จะไปถวายกฐินที่วัดนั้นๆ
อ่า
แต่เนื่องจากว่าในเขตชายแดนภาคใต้บางช่วงเนี่ย พระท่านไม่สะดวกที่อยู่ในวัดของตน แม้พระสะดวกแต่โยมที่จะไปถวายก็ไม่สะดวก
ไม่สะดวก
ก็เลยนิมนต์ท่านจากวัดต่างๆมาที่
มารวมกันที่เดียว
หาดใหญ่
อืม
แต่มีการระบุมาจากวัดไหนวัดไหนระบุถวายไปเลยข้าพเจ้าถวายผ้าเพื่อกฐินแก่พระภิกษุที่จำพรรษาอยู่วัดนี้วัดกอวัดขอไล่ไปตามลำดับ เสร็จแล้วเนี่ยพระแต่ละวัดแต่ละวัดก็สวดมอบผ้ากฐิน
อืม
ที่วัด ที่ตนเองมารวมนั่นแหละ
ที่ มารวมตัวกัน
เสร็จแล้วก็เดินทาง
กลับวัดของตนเอง
กลับไปที่วัดของตนไปกรานกฐินแบบนี้ได้
แต่ต้องวันเดียวนะ
ต้องวันเดียว
ไม่ใช่มารับวันนี้6 เดือนข้างหน้านะค่อยไปกรานเนี่ยไม่ได้นะต้องวันนั้น
ต้องวันเดียว
วันนั้นกฐินเนี่ยเป็นเรื่องวันนั้น
เนี่ยแบบนี้ได้ เนี่ยถ้าเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยจะไม่ได้มีการตำหนิกัน
อืม
อย่างนี้เนี่ยเป็นความชาญฉลาดของบัณฑิต
อ่า
ที่ศึกษาเล่าเรียนมาอนุเคราะห์ทั้งญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ได้อุปถัมภ์อุปถากดูแลพระภิกษุที่ท่านได้อยู่จำพรรษาตามท้องถิ่นตามวัดนั้นๆ อันนี้เป็นวิธีการที่ดีอาจารย์